วันนี้แสงธรรมนำใจนำบทความสนทนาธรรมของพระครูวิลาศกาญจนธรรมมาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะ สร้างเสน่ห์ยังไง ให้คนรัก คนหลง
เวลาเราจะสร้างเสน่ห์ให้คนเขารักเรานี่ทำอย่างไรบ้างเจ้าคะ
อ๋อวิธีทำเสน่ห์ง่ายมาก เขาเรียกว่าสังคหวัตถุสี่อย่าง ประกอบไปด้วย ทาน มีการเสียสละให้ปัน เจือจานแก่ผู้อื่น เป็นปกติ ปิยวาจา พูดแต่สิ่งที่ดี ที่ไพเราะ พูดวาจาที่เป็นประโยชน์แก่เขา อัตจริยา ช่วยเหลือการงานของคนอื่น เท่าที่เราจะทำได้ สมานตา มีความสม่ำเสมอในกิจที่เราทำ อย่างเช่นว่า เคยให้ก็ให้ เคยพูดดีก็พูดดี เคยช่วยก็ช่วยตลอดไป รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราชอบอย่างไรก็ทำสิ่งนั้นๆ กับผู้อื่น ถ้าทำอย่างนี้แล้ว บวกกับตัวเมตตาที่เราตั้งใจแผ่ให้คนอื่น อยู่เสมอๆ จะกลายเป็นคนมีเสน่ห์ ทำเสน่ห์ใครคนนั้น ก็เสร็จเราหมด พระพุทธเจ้าสอนวิธีทำเสน่ห์ไว้ อาจารย์ใหญ่สอนเอง เพราะฉะนั้น ลูกศิษย์ต้องทำให้ได้
พอดีที่ทำงานเขาทำงานแข่งกับเราแล้วงานเขาไม่เสร็จ งานเราเสร็จ พองานเราเสร็จนี่เราโดนแกล้งโดยไม่รู้ตัว การที่จะไม่ให้คนแกล้งเราเลย มีวิธีไหมคะ
ไม่ได้หรอกจ้า เพราะว่าเราเองก็ทำบุญทำบาปอยู่ตลอด ไม่ได้ทำดีมาอย่างเดียว ในเมื่อเราไม่ได้ทำดีมาอย่างเดียว โอกาสที่อกุศลกรรมต่างๆ จะให้ผลแม้เพียงเล็กน้อย ก็จะต้องมีอยู่บ้าง ดังนั้นโอกาสที่จะไม่ให้เขาแกล้งเลย ก็มีอยู่ก็คือหนีไปพระนิพพาน แต่จะลำบากหน่อย ลำบากตรงปฏิบัติ จะไม่ให้แกล้งเลยก็ไปพระนิพพาน ไม่มีใครตามไปแกล้งได้แน่ ที่โน่นเขาดีด้วยกันทั้งหมด
ให้เขาคิดว่าเราเป็นมิตรเขาไม่ได้หรือคะ
ได้แต่ว่ากำลังของเราต้องสูงพอ สูงพอขนาดที่เขาเข้าใกล้เราแล้ว สามารถเปลี่ยนจิตใจ เปลี่ยนความคิดของเขาได้ ด้วยกำลังความดีของเรา ถ้าอย่างนั้น อย่างน้อยที่สุด เราต้องเป็นพระโสดาบัน นี่กล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำ ผู้ที่เป็นพระโสดาบัน ที่ท่านเปรียบไว้ว่ามีกำลังถึง7ชั้นศาล ก็คือกำลังของความดี คนที่เข้าใกล้ถ้าหากพระโสดาบัน ท่านตั้งใจใช้กำลังความดีของท่านในการที่จะเปลี่ยนแปลง หรือว่าแก้ไขบุคคลที่กระทำไม่ดีให้กลับมาทำดี คนอื่นจะต้านกำลังของท่านไม่ได้ แต่ว่าจะริงๆแล้ว ท่านก็ยอมรับกฎของกรรม ดังนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นว่าท่านไม่คิดจะทำ แต่ว่าอยากจะทำต้องทำให้ได้ขนาดนั้นนะ
จบแล้วค่ะ บทสนทนาธรรมที่เราจะสร้างเสนให้คนรักคนหลง หวังว่าบทคำสนทนานี้ จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้ชีวิตเราเจริญได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ